ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก็คุณครูนัทนะคะ ก็น่าจะจำหน้ากันได้เนาะ หลังจากที่เราหยุดเรียนไป สอง สัปดาห์เนาะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดค่ะ ทีนี้สัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้ให้ใบงานไปถูกไหมคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องการประมาณค่า อืม เป็นยังไงทำกันได้ไหม อืม โอเคค่ะ วันนี้คุณครูก็เลยจะมาทบทวนให้นะคะ ทบทวนเรื่องการประมาณค่า โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ อ่ะ ทีนี้สำหรับการประมาณค่าเนาะ นักเรียนคิดว่าการประมาณค่าคืออะไร อืม โอเค อ่ะ สำหรับคุณครูเนาะ การประมาณค่าคือการคำนวณที่ต้องการคำตอบอย่างรวดเร็ว ใกล้เคียง และเหมาะสมกับการนำไปใช้งานค่ะ อ่า คือยังไง ตัวอย่างเช่น สถานการณ์ตอนนี้เลยเนาะ ตอนนี้มันมีเชื้อไวรัสโคโรนาถูกไหมลูก อ่า มันทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้น เยอะมาก ทีนี้เรามาดูข้อมูลของวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ สำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อเนาะ ก็จะมี แปดพันหกร้อยแปดสิบห้า คน เด็กๆสังเกตว่าเราจะเห็นว่าคนรอบข้างจะพูดคำว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยใกล้จะถึงหมื่นแล้ว เออ อีกนิดเดียวก็ถึงหมื่นแล้ว เกือบจะหมื่นแล้ว อะไรประมาณนี้ถูกไหมคะ ก็คือเขาอะคาดเดาไปก่อน คาดการณ์ไปก่อน อ่ะ นั่นแหละเขาจะเรียกว่าการประมาณค่า แต่ในการประมาณค่าเนี่ย อยู่ๆก็จะมาบอกตัวเลขเลย ไม่ได้ ถูกไหมคะ เราจะต้องมีหลักการในการที่จะประมาณค่า โอเคไหมคะ อืม ทีนี้คุณครูจะพาไปดูสัญลักษณ์ที่เขาใช้ในการประมาณค่ากัน อ่ะ สัญลักษณ์ของการมีค่าประมาณคือ อ่ะ คำนี้นะคะ มีค่าประมาณเป็นยังไง อ่ะ เขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ อ่ะ นักเรียนว่ามันคล้ายกับอะไร คล้ายกับเครื่องหมายอะไรคะอืม ถูกต้องค่ะ ลักษณะของเขาจะคล้ายกับเครื่องหมายเท่ากับ ถูกไหมคะ แต่เครื่องหมายเท่ากับคือมันจะเป็นเส้นตรงเป๊ะๆเลย แล้วมันก็จะเท่ากับค่านั้น แต่การประมาณค่า มันจะเป็นลักษณะของเส้นโค้งสองเส้นใช่ไหมคะ อืม เขาก็มีความหมายว่าเนี่ยประมาณเท่านี้นะ อะไรประมาณนี้ นักเรียนคิดว่าเครื่องหมายการประมาณค่าเนี่ย อืมมันคล้ายกับอะไรในโลกจริงของเรา ในชีวิตจริงของเรา อ่ะคุณครูจะเล่าให้ฟัง คุณครูเอาเครื่องหมายเนี้ยไปถามนักเรียนมาค่ะ เออ เป็นใครลองทายดูนะ เขาบอกคุณครูว่าเครื่องหมายเนี้ยจะคล้ายกับแมงง่องแง่งค่ะ เออ แมงง่องแง่งเป็นยังไงนักเรียน มันคล้ายไหม นักเรียนลองไปเปรียบเทียบดูนะ หรือว่าใครสามารถเปรียบเทียบกับอย่างอื่นได้ก็คอมเมนต์บอกคุณครูด้วย หรือว่าจะมาบอกตอนเปิดเทอมก็ได้เนาะ โอเคนะคะ แต่อย่าลืมนะว่าเขามีสัญลักษณ์ที่ใช้อยู่เนาะในเรื่องของการประมาณค่าก็คือตัวนี้แหละ โอเคนะคะ อ่า อย่าลืมเอาไปใช้นะ ทีนี้คุณครูจะพามาดูค่าประมาณและ ค่าประมาณของเราคือยังไง ค่าประมาณก็จะเริ่มตั้งแต่ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ จำนวนเต็มร้อย เต็มพัน เต็มหมื่น เต็มแสน เต็มล้าน สิบล้าน ร้อยล้าน ได้หมดเลยค่ะนักเรียน แต่เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพามาดูที่เป็นจำนวนเต็มสิบก่อนเนาะ และก็จำนวนเต็มร้อย จำนวนเต็มพัน อ่ะ ทีนี้เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย จำนวนเต็มสิบมีอะไรบ้าง อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวพูดไปพร้อมกันเนาะ จำนวนเต็มสิบก็จะมีตั้งแต่ สิบ ถูกไหมคะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ใช่ไหม ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อ้าว คุณครูเขียน แปดสิบ แล้วก็เก้าสิบ ถูกไหมคะ เหล่านี้เราจะเรียกเขาว่าจำนวนเต็มสิบนั่นเองค่ะ ต่อมาเนาะ ต่อมาจำนวนเต็มร้อย จำนวนเต็มร้อยมีอะไรบ้างคะนักเรียน ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อย อ่า สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ถูกไหมคะ ไปเรื่อยๆจนถึง เก้าร้อย โอเคไหม เช่นกันค่ะ จำนวนเต็มพัน จำนวนเต็มพันก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ค่ะ สี่พัน ไปเรื่อยๆจนถึง เก้าพัน นั่นเอง โอเคนะคะ และก็สำหรับจำนวนเต็มหมื่นก็มีเหมือนกันใช่ไหม ก็จะเป็น หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น นั่นเอง โอเคนะคะ ทีนี้คุณครูจะพามาดู ถ้าเราต้องการที่จะดูค่าประมาณ ถูกไหมคะนักเรียน ค่าประมาณเขาก็จะ อ่า เดี๋ยวคุณครูขอเขียนตรงนี้นะ อ่า เขียนเพิ่มเติมให้ตรงนี้นะคะ อ่า หลักการดูนิดนึงเนาะ เขียนเป็นโน้ตไว้ให้ตัวเองดู อ่า ขออนุญาตตรงนี้นะลูก อ่า โอเคค่ะ ค่า ประมาณอ่านะ โอเค สำหรับค่าประมาณเราจะสังเกตว่ามันจะมีเลขในหลักที่ต้องการเท่านั้น อ่า มีเลขในหลักที่ต้องการเท่านั้นนะคะ ที่จะ แสดง อยู่ โอเคไหม ส่วนหลักอื่นๆจะเป็นเลขอะไรคะ ส่วนหลัก อื่นๆ ที่อยู่ด้านหลังเนาะนิดนึง ส่วนหลักอื่นๆ ที่ อยู่ ด้านหลัง จะเป็นเลข ศูนย์นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง อืม ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราต้องการประมาณค่าจำนวนเต็ม สิบ ใช่ไหม หลักที่เราต้องการอ่ะ มันคือหลัก สิบ ถูกไหมคะ อ่า ทีเนี้ยมันก็จะมีแค่เราก็จะตอบไปแค่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อะไรประมาณนี้ ถูกไหม อ่ะ อันนี้คือหลักสังเกตก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูว่ามันประมาณค่ายังไงก่อน โอเค อันนี้แค่โน้ตไว้ก่อน ทีนี้เรามาดูหลักในการประมาณค่ากัน อ่า สำหรับเทคนิคการประมาณค่าที่คุณครูมีมาฝากในวันนี้นะคะ ก็คือ สังเกตว่าคุณครูจะมีเลขโดดทั้งหมด ปึ๊บปึ๊บ เลขโดดในคณิตศาสตร์มีทั้งหมดกี่ตัวคะ อืม โอเค เลขโดดก็จะมีทั้งหมด สิบ จำนวนใช่ไหม หรือว่า สิบ ตัวนั่นเอง ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค คุณครูขอแบ่งเลขโดดพวกนี้ออกเป็น สอง กลุ่มนะคะ อ่า ก็จะเป็นกลุ่มตั้งแต่ ตืด โอเค ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็กลุ่มของ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ขอแบ่งเป็น สอง กลุ่มก่อน จากนั้นเรามาดูซิ สมมุติว่าคุณครูต้องการประมาณค่าจำนวนเต็ม สิบ นะคะ นักเรียน อ่ะ ประมาณค่าจำนวนเต็ม สิบ เริ่มที่ สามสิบเก้า ก่อน อ่ะ สามสิบเก้า คุณครูใจดี คุณครูมีเส้นจำนวนให้ด้วย เด็กๆเห็น สามสิบเก้า หรือยัง สามสิบเก้า ของเส้นจำนวนอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ไหม อ่า ถูกต้อง สามสิบเก้า อยู่ตรงนี้ ซึ่งเราต้องการประมาณค่าจำนวนเต็ม สิบ จำนวนเต็ม สิบ ก็จะมีแค่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ทีนี้เราสังเกตเห็นว่า สามสิบเก้า เนี่ย เป็นจำนวนที่อยู่ใกล้ สี่สิบ หรืออยู่ใกล้ สามสิบ ค่ะนักเรียน อืม ถูกต้องค่ะ สามสิบเก้า เนี่ยเขาอยู่ใกล้ สี่สิบ ถูกไหมคะ ดังนั้นในการประมาณค่าจำนวนเต็ม สิบ สามสิบเก้า จึงมีค่าประมาณ คุณครูขอใช้สัญลักษณ์นะคะ ประมาณเท่าไหร่เอ่ย ประมาณ สี่สิบ นั่นเอง โอเคนะคะ ต่อไปต่อไป สามสิบสาม ค่ะ นักเรียนมองเห็น สามสิบสาม บนเส้นจำนวนหรือยัง อ่า โอเค ตรงนี้ใช่ไหม โอเคค่ะ อ่า สามสิบสาม อยู่ตรงนี้ เด็กๆคิดว่าถ้าเราต้องการประมาณค่าจำนวนเต็ม สิบ สามสิบสาม เนี่ย มันอยู่ใกล้ สามสิบ หรืออยู่ใกล้ สี่สิบ มากกว่ากัน อืม ถูกต้องค่ะ มันอยู่ใกล้ สามสิบ มากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นในการประมาณค่าจำนวนเต็ม สิบ เราจึงประมาณ สามสิบสาม ได้เป็น สามสิบ นั่นเองค่ะ โอเคนะ อ่า ทีนี้คุณครูขอเพิ่มเติมในส่วนนี้ต่อเลยนะคะ สำหรับตรงนี้เนาะ คุณครูจะเขียนตัวเลขเพิ่ม เราจะมาใช้หลักการกันทีนี้ นักเรียนจำได้ไหมคุณครูแบ่งตัวเลขออกเป็นสองชุดใช่ไหมคะ ก็คือชุดกลุ่มสีเหลือง กับชุดกลุ่มที่เป็นสีฟ้านั่นเอง โอเคนะคะ ทีนี้สำหรับ สามสิบเก้า เรามาดูว่าทำไม สามสิบเก้า ถ้าเราใช้เทคนิคมันจะเป็นยังไง สามสิบเก้า สังเกตว่าหลักสิบ เพราะว่าเราต้องการประมาณค่าจำนวนเต็มสิบใช่ไหม หลักสิบที่เราต้องการก็คือเลขสามใช่ไหม คุณครูขอเขียนตรงนี้นะ อ่า เลขสามคือหลักสิบ โอเคนะคะ ดังนั้นเทคนิคในการประมาณค่าคือพอเราเห็นจำนวนเต็มที่เราต้องการจะประมาณค่าแล้วอ่ะ ให้เราดูหลักที่อยู่ข้างหลังเขาหนึ่งตำแหน่ง หลักที่อยู่หลังหลักสิบก็คือหลักหน่วยใช่ไหมคะ ทีนี้หลักหน่วยเป็นเลขอะไร เลขเก้า ถูกไหมคะ ทีนี้เราจะใช้วิธีก็คือ ถ้ามันอยู่กลุ่มสีฟ้ามันเป็นเลขเก้า เราจะใช้คำว่ามันจะปัดขึ้นหนึ่ง อ่ะ เลขเก้าตรงนี้จะถูก ปัดขึ้น หนึ่ง ก็คือปัดไปให้หลักสิบ หนึ่ง นั่นเองนะคะ อ่า ก็คือตรงนี้นะ บวกไป หนึ่ง จาก สาม เขาบวกไป หนึ่ง ก็จะเป็น สี่ ใช่ไหมคะ ข้อนี้ประมาณค่าจำนวนเต็ม สิบ ก็เลยเป็น สี่สิบ โอเคนะคะ ต่อกันเนาะ ทีนี้มาดู สามสิบสาม กัน สามสิบสาม หลักสิบ ใช่ไหม เพราะเขาต้องการประมาณค่าจำนวนเต็ม สิบ ให้เราดูที่หลักสิบก่อน หลักสิบเนี่ยเป็นเลข สาม โอเค ทีนี้วิธีการคือให้เราไปดูหลักข้างหลังเขา หนึ่งตำแหน่ง หลังหลักสิบก็คือหลักหน่วยใช่ไหม ตอนนี้หลักหน่วยเป็นเลข สาม ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเลข สาม มันจะอยู่กลุ่มสีเหลือง กลุ่มสีเหลืองเราจะปัดทิ้งค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณครูเขียนชื่อตรงนี้ก่อน กลุ่มสีเหลืองเราจะปัดทิ้งนะ กลุ่มสีฟ้าเราจะปัดเพิ่มหนึ่ง โอเค ทีเนี้ยเลขสามอ่ะ มันอยู่กลุ่มสีเหลือง มันน้อย ปัดทิ้งไปเลยค่ะ ก็คือทิ้งไปเลย เขาก็เลยเป็น สามสิบ นั่นเอง โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้คุณครูจะลองเขียนตัวเลขนะ ให้เราช่วยกันตอบ โอเค สมมุติว่าคุณครูมีเท่าไหร่ดี <laughs> อ่ะ ห้าสิบเจ็ดละกัน เด็กๆ ห้าสิบเจ็ด เด็กๆ ลองคิดสิว่า ถ้าเราประมาณค่าจำนวนเต็มสิบเนี่ย เขาจะมีค่าประมาณเท่าไหร่ อ่ะ หยุดวิดีโอไว้ก่อน คิดก่อน แล้วค่อยตอบเนาะว่าเราจะได้คำตอบเหมือนกันไหม อ่ะ โอเค มาค่ะ มาต่อเลย ทีนี้ ห้าสิบเจ็ด เนาะ เราต้องการที่จะประมาณค่าจำนวนเต็มสิบ เราเห็นหลักสิบหรือยัง อ่า หลักสิบคือเลข ห้า ใช่ไหมคะ โอเค อันนี้หลักสิบ หลักสิบคือเลข ห้า นะ ทีนี้ให้เราดูหลักข้างหลังเขาหนึ่งหลักก็คือหลักหน่วย หลักหน่วยของเขาเป็นเลขเจ็ด เลขเจ็ดปัดยังไง ปัดเพิ่มหนึ่งหรือว่าปัดทิ้งเอ่ย อ่า เก่งมากค่ะ ปัดเพิ่มหนึ่ง แสดงว่าหลักสิบจะถูกบวกเพิ่มหนึ่ง จากห้ากลายเป็น หกสิบ นั่นเอง โอเคนะคะ อ่า ต่ออีกนิดนึงสักหนึ่งข้อค่ะ อ่า ถ้าคุณครูมีหนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าไหร่ดี ยี่สิบเอ็ดละกัน เหมือนกันค่ะนักเรียน แต่ตอนนี้เราต้องการที่จะประมาณค่าจำนวนเต็ม สิบ ใช่ไหม อ่ะ ต้องการประมาณค่าจำนวนเต็ม สิบ เราก็ต้องดูก่อนว่าหลักสิบมันอยู่ไหน หลักสิบก็คือเลข สอง นั่นเองใช่ไหมคะ โอเค เหมือนเดิมให้เราดูหลักก่อนหลักสิบก็คือหลักหน่วยเลขหนึ่ง เลขหนึ่งปัดยังไงเลขหนึ่งเลขหนึ่งปัด ทิ้งโอเค เราก็ปัดทิ้งไปเลยเขาก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อย ยี่สิบเพราะมันจำนวนเต็มสิบไงลูกมันก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบโอเคนะคะ อ่ะต่อมาต่อมาทีนี้คุณครูจะพามาดูการประมาณค่าจำนวนเต็ม ร้อยค่ะ เต็มร้อยเราก็จะใช้หลักการเดียวกันเลยอ่ะ ข้อนี้คือหนึ่งร้อยสิบสองใช่ไหมจำนวนเต็มร้อยก่อนอื่นเด็กๆต้องหาก่อนว่า อ่า หลักร้อยอยู่ตรงไหน อ่าหลักร้อยคือเลข หนึ่งตัวแรกใช่ไหมอ่ะตรงนี้แหละคือ ร้อยใช่ไหมหลักร้อยคือเลขหนึ่งทีนี้ในการประมาณค่าให้เราดูหลักข้างหลังเขาก็คือหลักข้างหลังหลักร้อยก็คือหลัก สิบนั่นเองโอเคไหมคะหลักสิบเป็นเลขหนึ่งเลขหนึ่งปัดยังไงแน่นอน ปัด ทิ้งนั่นเองโอเคไหมคะเราก็ทิ้งไปเลยมันก็เลยจะประมาณได้เป็น ร้อยถูกไหมคะก็คือการประมาณค่าจำนวนเต็มร้อยก็จะเป็นหนึ่งร้อยไปเลยเหมือนกันกับข้อถัดไป เราเห็นหลักร้อยแล้วเนาะหลักร้อยคือเลขหนึ่งอ่ะเราก็ดูหลักข้างหลังเขาก็คือเลขเก้าใช่ไหมลูกเลขเก้าเราปัดยังไงเลขเก้าอ่ะ อ่าเลขเก้าเราปัด ขึ้นหนึ่งใช่ไหมคะแสดงว่าหนึ่งหลักร้อยมันก็จะถูกบวกไปอีกหนึ่งกลายเป็น สองร้อยนั่นเองค่ะเด็กๆอ่าโอเคไหมคะ ต่อมาถ้าคุณครูขอเพิ่มค่ะหนึ่งข้อ อ่ะคุณครูถามว่า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด หากให้นักเรียนประมาณค่าจำนวนเต็มร้อยนักเรียนจะมีค่าเท่าไหร่จะประมาณค่าได้เท่าไหร่อ่ะ ก่อนอื่นเลยเขาต้องการจำนวนเต็มร้อยให้หาหลักร้อยก่อนหลักร้อยคือเลขสามใช่ไหม อ่าโอเคเหมือนเดิมค่ะดูหลัก หลังเขาหนึ่งหลักใช้ในการประมาณค่านั่นก็คือเลข หกนั่นเองเลขหกปัดยังไง อืมเลขหก ปัดขึ้นหนึ่งถูกไหมคะอ่าสามก็เลยถูกบวกไปหนึ่งจาก หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด เขาบวกเพิ่มไปหนึ่งก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน สี่ร้อย เลยโอเคไหมคะจำได้ไหมที่คุณครูบอกนะว่าในการประมาณค่าเนี่ยเราจะดูค่าที่เราต้องการประมาณหลักที่เราต้องการประมาณเนาะส่วนหลักข้างหลังเขาพวกนี้มันจะเรียกว่าข้างหลัง เนี่ยเราก็จะเขียนเป็นศูนย์หมดเลยโอเคนะคะ ต่อมาทีนี้จะเป็นการประมาณค่าจำนวนเต็มพัน เต็มพันก็เหมือนเดิมค่ะ หลักการเดียวกัน จำนวนเต็มพัน หาหลักพันให้เจอก่อน หลักพันคือเลขอะไร ถูกต้อง หลักพันคือเลขเจ็ดใช่ไหมคะ ในการประมาณค่าให้หนูหาดูที่หลักหลังหลักพันถูกไหม หลังหลักพันก็คือเลขสามนั่นเอง โอเคไหมคะะคุณครูวงเลขสามก่อน เลขสามเนี่ยเราจะประมาณค่าโดยการปัดยังไง ปัดทิ้ง อ่า หนูปัดทิ้งไปเลย ข้อนี้ก็เลยมีค่าประมาณ เจ็ดพัน นั่นเอง โอเคนะคะ เช่นกัน เจ็ดพันเจ็ดร้อย ให้เด็กๆ ดูก่อนว่าหลักพันเป็นเลขอะไร หลักพันคือเลขเจ็ด ถูกไหมคะ จากนั้นดูหลักข้างหลัง อ่า หลักข้างหลังก็คือหลักร้อย ตอนนี้หลักร้อยก็เป็นเลขเจ็ดเหมือนกัน จำได้ไหมเอ่ย เลขเจ็ดปัดยังไง อืม เลขเจ็ดเราจะปัดเพิ่มหนึ่งถูกไหมคะ อ่า แล้วก็บวกเพิ่มไปหนึ่ง จากเขามีอยู่แล้ว เจ็ดพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม อ่ะ ข้างเราตัดไปเลย เจ็ดพัน บวกเพิ่มไปหนึ่งกลายเป็น แปดพัน นั่นเอง โอเคนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟังเนาะว่าในการประมาณค่าเราใช้หลักการอะไรบ้าง อ่ะ โอเค ทีนี้สรุปเนาะ ในการประมาณค่าเนี่ย สังเกตว่าทุกครั้งที่เราทำตะกี้ เราจะหาหลักที่เราต้องการประมาณค่าก่อน หาหลักที่เราโอเคนะคะ สเต็ปแรกหาหลักที่เราต้องการประมาณค่าก่อน พอเราหาหลักที่เราต้องการประมาณค่าแล้ว จากนั้น ดูหลัก ดูหลักด้านหลังนะคะ โอเคนะคะ ดูดูหลักด้านหลังหรือว่าข้างหลังก็ได้จากนั้นตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะปัดทิ้งนะคะเด็กๆ อ่า ต่อไป ห้า หก เจ็ด อ่า คุณครูขออนุญาตนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้เราจะ ปัดเพิ่ม หนึ่ง โอเคไหมคะ อ่า เราจะใช้หลักการนี้ช่วยในการประมาณค่าเนาะ อ่ะ อีกนิดนึงเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนิดนิดนึง คุณครูฝากคำถามไว้หน่อยค่ะ คุณครูไปดูตัวเลขของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมมา อ่ะ คุณครูขอเริ่มจากการประมาณค่าจำนวนเต็ม สิบ ก่อน ถ้าประมาณค่าจำนวนเต็ม สิบ แปดพันหกร้อยห้าสิบหก อ่า เด็กๆคิดว่าจะประมาณได้เท่าไหร่เอ่ย เต็ม สิบ นะ เต็ม สิบ หลัก สิบ คือเลข เลขอะไรคะ เลขห้า โอเค เลขห้า เนาะ ใช่ จากนั้นให้เราดูหลักข้างหลังใช่ไหม หลักข้างหลังคือเลขหก ก็คือหลักหน่วย หลักหน่วยปัดยังไง ปัด อ่า ปัดขึ้นหนึ่ง บวกไปหนึ่งจ้า ก็จะได้เป็น แปดพันหกร้อยห้าสิบ โอเคไหมคะ อันนี้คือเต็มสิบ จากนั้นคุณครูถามต่อค่ะ เต็มร้อย เต็มร้อยค่ะนักเรียน อ่า เต็มร้อยเนี่ยเราจะประมาณค่าได้เท่าไหร่ถ้าเต็มร้อย อ่ะ เต็มร้อยของ แปดพันหกร้อยห้าสิบหก ประมาณค่า ก่อนอื่นเลยไปหาหลักร้อยก่อน หลักร้อยเป็นเลข อ่า เลขหกค่ะ จากนั้นให้ดูหลักข้างหลังของเขาใช่ไหม ข้างหลังเป็นเลขห้าค่ะ เลขห้าปัดยังไง อืม เลขห้าปัดขึ้นไปหนึ่งจ้า ก็คือบวกไปหนึ่ง อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ ปากกาคุณครูเขียนไม่ได้ลูก อ่า บวกไปหนึ่งใช่ไหมคะ อ่ะ เด็กๆ ถ้าบวกไปหนึ่ง โอ้โอ บวกไปหนึ่ง เขาจะมีค่าประมาณเท่าไหร่เอ่ย อ่า แปดพันหกร้อย บวกไปหนึ่ง ก็จะกลายเป็น แปดพันเจ็ดร้อย นั่นเอง โอเคนะคะ อ่า คุณครูขออนุญาตเนาะ เดี๋ยวขอตอบเลยเนาะ ต่อมาขอมาดูเลย ถ้าเป็นจำนวนเต็มพันล่ะคะ จำนวนเต็มพันเราจะต้องดูที่หลักอะไรคะ หลักร้อยใช่ไหม หลักร้อยเป็นเลขหกค่ะนักเรียน เลขหกเราจะปัดขึ้นหรือว่าปัดทิ้งเอ่ย อืม ปัดขึ้นค่ะ ปัดขึ้นให้เลขแปดใช่ไหม แปดบวกเพิ่มไปหนึ่งก็จะมีค่าประมาณ เก้าพัน นั่นเอง โอเคนะคะ อืม อ่ะ โอเคสำหรับการประมาณค่าในวันนี้ก็จะเป็นการทบทวนก็จะมีเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ส่วนเดี๋ยวคุณครูจะทำคลิปถัดไปอยู่ ก็จะเป็นการพาเราอะมาเฉลยใบงานเนาะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอรอติดตามก่อนเนาะ ซึ่งตอนนี้ปากกาคุณครูมีปัญหานิดนึงอ่าแต่ว่าเนื้อหาวันนี้ของเราจบลงไปแล้วสำหรับใครนะคะที่มีคำถาม หรือว่าสงสัยยังไม่ อ๋อ ตรงนี้หรือว่ายังสงสัยอยู่ สามารถทักมาถามคุณครูได้ทั้งคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็หรือใครจะทักมาถามใน Facebook ของคุณครูก็ได้เนาะ นักเรียนคนไหนยังไม่แอดมา แอดมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องเรียนผ่าน Facebook เผื่อในอนาคตมันจะต้องออนไลน์เนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเนาะสำหรับใครที่นั่งดูจนจบจริงๆ คุณครูขอบคุณจริงๆค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ อี พี สอง เนาะ ยังไงก็สวัสดีค่ะ